สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ ก็มาปลูกป่าในกิจกรรมปลูกป่าบำรุงจิตกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์เพื่อนๆว่าวันนี้เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรแล้วก็ได้อะไรกันบ้างตามมาเลย ถามใครดีถามพี่กีตาร์ กีตาร์ กีตาร์ มานี่ก่อน สัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์ค่ะ วันนี้ปลูกป่ารู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกว่า รู้สึกดีที่ได้ช่วยโลกได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลก
เราคิดว่าวันนี้เนี่ยเราได้อะไรจากธรรมชาติบ้างคะ
รู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้นค่ะกับความร่มรื่นของธรรมชาติสีเขียวรู้สึกว่าสบายตาเพราะว่าปกติเราก็เรียนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเดิมๆได้ออกมา outdoor ก็รู้สึกสบายใจค่ะ
ก็คิดว่าทุกคนคงคิดเหมือนกีตาร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปสัมภาษณ์ผู้ชายกันเถอะค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อย วันนี้ปลูกป่าทางการรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีสบายดี
ร้อนไหมร้อนไหม
ฮะ
ร้อนไหม
ก็ร้อนนิดนึงอากาศมันก็แต่ก็สนุก
แต่สนุกใช่ไหมอ่ะแล้วท่านการได้อะไรจากธรรมชาติบ้างคะวันนี้
ก็แบบก็ได้ความสดชื่นอะไรจากธรรมชาติมาอยู่สบายกว่า
ใช่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้ปุ้ยสรุปกิจกรรมแล้วก็ความรู้สึกที่ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้
ค่ะก็กิจกรรมวันนี้นะคะ ก็เริ่มต้นโดยการเดินมานะคะ จากจุดที่เรานัดรวมกันแล้วก็มาที่นี่นะคะ มาปลูกต้นไม้ที่นี่
ก็
ก็เห็นความสามัคคีของทุกคนนะคะ เพราะว่าจอบเนี่ยมันก็มีจำนวนน้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ช่วยกันขุดช่วยกันปลูกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถามว่า ได้อะไรไหมมันก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนไปเกี่ยวกับอาจารย์ก็ถามว่าต้นไม้กับเราเนี่ย มันมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงบ้างถามว่าจริง ๆ มันก็มีความเหมือนกันอยู่ใช่ไหมคะก็คือว่าต้นไม้ก็เหมือนสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งแล้วเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ก็มีความรู้สึก แต่ว่ามันแค่พูดไม่ได้ มันเคลื่อนที่ไม่ได้ไหมคะถ้าเกิดเทียบบริเวณนี้ ที่จะสังเกตว่าระหว่างที่เราเดินทางมาเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามันร้อนมากแล้วก็คือเราเองก็จะไม่สงบเราจะบ่นโน่นบ่นนี่ไปเรื่อยๆแต่ว่าพอมาถึงบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ย มันก็รู้สึกเย็นขึ้นสดชื่นขึ้นถูกไหมคะก็แสดงว่า คือต้นไม้เนี่ยมันก็มีความสงบนิ่งในตัวมันเอง มีใจที่สงบในตัวมันเอง แล้วก็มันก็แผ่สิ่งเหล่านี้ให้กับเราก็คือความร่มรื่นที่มาให้กับเราทำให้เราเนี่ยก็ จากใจที่กระวนกระวายโน่นนี่นั่น เราก็สามารถที่จะมาสงบนิ่งด้วยได้เหมือนกันใช่ไหมคะร่างกายเราเนี่ยมนุษย์เราใจเราเนี่ยก็เหมือนกัน ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกจะเป็นยังไงใช่ไหมคะไม่ว่าจะวุ่นวายขนาดไหนสังคมปัจจุบันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารักษาใจเราให้สามารถที่จะสงบแล้วก็อยู่กับตัวเองได้รู้จิตของเรานะคะ เราก็สามารถจะควบคุมทุกสิ่งได้ เหมือนกับต้นไม้ที่พร้อมจะให้ความสดชื่นกับ สิ่งรอบข้างเราก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็วันนี้เนาะก็นอกจากจะได้ปลูกป่าแล้วแล้วก็ยังได้บำบัดจิตใจตัวเองด้วย ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
มาร่วมกันปลูกป่า อนุรักษ์สิ่งดีๆเอาไว้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ